ครับกราบเรียนท่านนายกกิตติศักดิ์สมาคมพ่อค้าสุโขทัยท่านพิทยากิริวิเชียรท่านอุปนายกสมาคมพ่อค้าท่านนิวัฒน์เสตสวัสดิพงศ์ท่านนายก สมาคมนักเรียนเก่ากวางตงและนายกกิตติศักดิ์สมาคมพ่อค้าด้วยนะครับท่าน วิวัฒน์ตันติยวโร คณะกรรมการของสมาคมพ่อค้านักเรียนเก่ากวางตงทุกคนตลอดจน พ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองที่เคารพรักทุกท่านแล้วก็คณะบริหารของโรงเรียนกวางตงคือบุคลากรคือครูและก็ทุกท่าน ในฐานะนายกสมาคมพ่อค้าสุโขทัยอยากกราบเรียนให้พ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองทุกคนได้ทราบนะครับว่าโรงเรียนกวางตง เป็นสมบัติของ สมาคมพ่อค้าสุโขทัย ทุกสิ่งทุกอย่างของโรงเรียนกวางตงซึ่งทำมาแล้วหลายสิบปีนะครับ สร้างมา72ปีเนี่ยได้การดูแลของสมาคมพ่อค้าสุโขทัยทั้งสิ้น สมาคมพ่อค้าสุโขทัยในอดีต ผมถือว่าเป็นรุ่นพ่อ รุ่นพี่รุ่นปู่ของพวกผม ได้สร้างโรงเรียนกวางตงขึ้นมาด้วยน้ำพักน้ำแรงจุดประสงค์เพื่อต้องการให้บุตรหลานหรืออนุชนของเราได้ร่ำเรียนภาษาจีนแล้วก็ภาษาไทย ทุกๆอย่างให้เด็กได้เรียนดีแล้วก็มีความรู้ท่านสร้างให้พวกเรามาครับ ปัจจุบันณที่นี้72ปีผมในฐานะเป็นคนรุ่นหลังๆนะครับความจริงอายุก็ไม่ใช่อ่อนครับ63ปีแล้วแต่ว่าอาจจะมาทำโรงเรียนกวางตงสมตามปฏิฐานของ บรรพบุรุษของพวกผมว่าต้องทำกวางตงให้ดีที่สุด ผมอยากจะกราบเรียนท่านพ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองทุกท่านนะครับว่า โรงเรียนกวางตงนั้น เป็นโรงเรียนที่ ให้ อนุชนในปัจจุบันนี้เป็น ดีแน่ ผมอยากจะกราบเรียนว่าตึกใหม่ที่ทางสมาคมพ่อค้าร่วมกับนักเรียนเก่ากวางตงได้สร้างขึ้นมา4ชั้น นั้นใช้งบประมาณถึง 7-8 ล้านบาทเพื่อจะให้ รุ่นลูกรุ่นหลานของพวกเราได้เล่าเรียนในสิ่งที่ดี ส่วนตัวผมเองนั้นกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องทุกปีว่าผมคือ นักเรียนเก่ากวางตงผมเรียนโรงเรียนกวางตงตั้งแต่อดีตคือตั้งแต่เด็กเล็กเหมือนที่ปัจจุบันนี้ จนถึงป.4 ในอดีตกวางตงมี ป.4 มีภาษาจีนแค่ ซื่อเหนียนคือ4 ปีนะครับเราจะเรียนภาษาจีนอีกเรียนยากในอดีตสมัยที่เป็นคณะปฏิวัติโดยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เราไม่สามารถเรียนภาษาจีนโดยอิสระได้ เราก็ต้องหลบ ซ่อนเพื่อเรียนภาษาจีนแต่เนื่องจาก ตัวผมเองแล้วก็ครอบครัว จุดต่างๆสามารถทำให้ผมได้ ไปถึงจุดที่เรียนเก่งแล้วก็ เรียนภาษาจีนได้เก่ง อยากกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ภาษาจีน ผมอยากจะกราบว่าท่านไม่ผิดหวังนะครับที่เอาบุตรหลานท่านมาเรียนโรงเรียนกวางตง ภาษาจีนณปัจจุบันนะครับคือภาษาที่ยิ่งใหญ่ที่เกือบเป็นที่สองละรองจากภาษาอังกฤษ เราไปไหนทั่วโลกนะครับรู้ภาษาจีนท่านเชื่อผมในเอเชียอาคเนย์หรือเอเชียปัจจุบัน ถ้าท่านรู้ภาษาจีน ท่านเหมือนรู้ภาษาอังกฤษครับ ไปที่ไหนก็ต้องรู้จากภาษาจีนทั้งนั้นนะครับผมยังรู้สึกเสียใจตัวผมเองว่าผมเกิดมาเป็นคนจีนแต่ผมรู้ภาษาจีนน้อยมากเพราะว่าผมทำมาหากินอยู่กับครอบครัวของผมแบบนี้เนี่ยมันไม่มีใครพูดภาษาจีน ปัจจุบันภาษาจีนนะครับผมไปเที่ยวมาเกือบ20หัวเมืองในเมืองจีนไม่ว่าปักกิ่งเซี่ยงไฮ้เซี่ยงเหมินต้าเหลียงหรือที่ไหนก็ช่างเดี๋ยว ก็บอกกับพ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองทุกท่านว่าภาษาจีนสำคัญแน่นอนในอนาคตณปัจจุบันโรงเรียนกวางตงนั้น พัฒนา ไปอย่างก้าวกระโดดครับ สมัยในอดีตท่านเข้ามาโรงเรียนกวางตงท่านอาจจะเห็นอาคารเรียนเพียงอาคารเดียว แล้วก็ครูไม่กี่คน แต่ณปัจจุบันโรงเรียนกวางตงมีอาคารเรียนหลายอาคารและกำลังจะก่อสร้างในอนาคตขึ้นอีก หอประชุมนี้เราติดแอร์ให้เด็กนักเรียนของเราได้เล่นกีฬาแล้วก็ได้ร่ำเรียน ในที่โล่ง นะครับ อยากจะกราบเรียนให้พ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองทุกท่านว่า ในปี 2554 ถึง 2555 โรงเรียนกวางตงได้งบประมาณทั้งสิ้นที่จะมาพัฒนาโรงเรียนกว่า 10 ล้านบาท ท่านเชื่อนะครับว่าโรงเรียนกวางตงของเราต้องพัฒนาไปอย่างดียิ่ง โรงเรียนกวางตงของเรานะครับณปัจจุบัน มีครูสอนภาษาต่างประเทศ โดยตรงแล้วมีครูที่เป็นอังกฤษฝรั่งแล้วก็ออสเตรเลีย ถึง4 คน เรามีครูที่มาจาก ภาษาจีน อีกหลายคนไม่ต่ำกว่า4 ถึง 5 คน และเป็นที่น่ายินดีเป็นข่าวด่วนที่ผมเพิ่งได้รับเมื่อไม่กี่นาทีนี้ที่เกิดขึ้น รัฐบาลจีน โดยท่าน เราทางสมาคมนะได้ติดต่อไป รัฐบาลจีนได้อนุมัติ ให้ครูสอนภาษาจีน มาสอนภาษาจีนโรงเรียนกวางตงอีก2 คน โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น รัฐบาลจีนเป็นผู้ดำเนินการเขาเรียกว่าหั่นปั้น ให้กับสมาคมพ่อค้าของเรา ทั้งนี้ ทางสมาคมพ่อค้า สุโขทัยต้องขอขอบคุณ คุณสมพงษ์สุนันทวณิชคือโกเก้าของเรานะครับท่านได้วิ่งเต้นพร้อมกับคุณนิวัฒน์เสตสริพงษ์ได้วิ่งเต้นเพื่อให้ได้ครูภาษาจีนมาสอนให้เราอีกทีพวกเราขอตบมือให้ท่านนั้นหน่อยครับ ฉะนั้น วันนี้จะคิดว่าผมพูดมากแต่ผมอยากจะบอกกับพ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองนะครับว่า อนาคตโรงเรียนกวางตง ผมยืนยันว่าสมาคมพ่อค้าซึ่งพวกกับผมมาบริหารพวกผมไม่ได้เงินเดือนครับ แต่เราจะทำให้โรงเรียนกวางตงเป็นโรงเรียน international ซึ่งไม่แพ้โรงเรียนในกรุงเทพให้ได้ ปัจจุบันโรงเรียนกวางตงสอน3ภาษาจีน อังกฤษแล้วก็ไทย ผมโชคดีครับ โชคดีอย่างมากผมมีบุคลากรของโรงเรียนกวางตงหลายสิบคนในอดีตท่านอาจจะคิดว่าโรงเรียนกวางตงนั้นบุคลากรไม่ดี ปัจจุบันบุคลากรของพวกเราทุกคนมีจิตใจ ที่มุ่งมั่นที่จะทำให้เด็กทุกคน เป็นนักเรียนที่เรียนดี ทุกคนขยันขันแข็งครับครูภาษาจีนก็ดีครูภาษาอังกฤษก็ดี มีมา ทำให้โรงเรียนกวางตงนี้ แข็งแรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ สมาคมพ่อค้าโดยคณะกรรมการของโรงเรียนนะครับได้ เชิญชวนแล้วก็ได้รับความอนุเคราะห์จาก คณะอาจารย์ที่มีความ เป็นที่รู้จักคนในสุโขทัย ให้เข้ามาสอนพิเศษให้กับเราหลายท่านถ้าผมจะกล่าวในที่นี้ท่านทุกคนคงรู้จัก ท่านอาจารย์สิงโต นะครับซึ่งสอน อยู่ที่อุดมดรุณีท่านก็รู้เวลาเราจะเรียน พิเศษจากท่านก็ยุ่งยาก ลูกผมเรียนจบอเมริกาทั้ง3คน ก็ได้เรียนพิเศษจากอาจารย์สิงโตทั้งสิ้น สองเราได้รับ จากอาจารย์กาญจนันท์ซึ่งเป็นครูสอนภาษาอังกฤษไทยอุดม เป็นผู้ดูแลโรงเรียนกวางตงอีกชั้นหนึ่งซึ่งจะมาช่วยบุคลากรของพวกผม อีกชั้นหนึ่ง เราได้รับ ความอนุเคราะห์จากอาจารย์นพเก้า ซึ่งเก่งในเรื่องคอมพิวเตอร์และวิทยาศาสตร์ ท่านมาช่วยเรา ผมได้รับความอนุเคราะห์จากอาจารย์สมบูรณ์ ซึ่งเป็นอาจารย์สอนอุดมดรุณี ท่านก็มายินดีที่มาช่วยเพราะว่าท่านเป็นเพื่อนกับผมตอนนี้ท่านเกษียณ ท่านก็อยากจะมาช่วยผมว่าอยากจะมาทำให้โรงเรียนกวางตงนั้น เป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียง ปีนี้โรงเรียนกวางตงนะครับ สอบเข้า โรงเรียนอุดมดรุณีได้มากที่สุดครับแล้วก็เป็นเด็กนักเรียนที่ อยู่ในขั้นเรียนเก่ง และยิ่งอนาคตนะครับผมอยากจะกล่าวเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องกล่าวเชิญชวนผู้ปกครองว่า โรงเรียนกวางตงของเรานั้น ดีแน่นอน จุดมุ่งมั่นที่ผมเป็นนายกเป้าหมายหนึ่งที่ผมเคยบอกกับคณะกรรมการว่าเป้าหมายแรกผมคือ โรงเรียนกวางตง เป้าหมายที่สุดเลยผมไม่ได้หวังอย่างอื่นผมอยากให้โรงเรียนกวางตงนั้นเป็นที่หนึ่งให้ได้นะครับผมต้องขอขอบคุณคุณสุรพลอังศิริจินดาคือเสียแห้งอีกคนหนึ่งซึ่งดูแลโรงเรียนผมต้องขอขอบคุณคุณวัฒนิน เรืองปัญญาวัฒนานะครับคนนี้เป็นผู้ดูแลวิชาการและมีความขยันมากเงินเดือนบาทเดียวไม่ได้ครับท่านทิ้งธุรกิจท่านต่อวันหลายหมื่นบาทหลายแสนบาทเพื่อมาบำรุงดูแลโรงเรียนของเราผมกล่าวขอเชิญชวนพ่อแม่ผู้ปกครองทุกคนนะครับในวันนี้แล้วก็ อย่างที่ท่าน สมพงษ์และท่านนิวัฒน์ได้กล่าวเนี่ยวิวัฒน์ได้กล่าวไปแล้วสมาคมนักเรียนเก่ากวางตง ทำการแจก แล้วก็ เด็กนักเรียนเรียนดีของบุตรหลานของสมาคมนั้นเป็นเวลา10 ปีมากกว่า10 ปีขึ้นไป ลูกสาวผมปัจจุบันนี้อายุเกือบ40ก็เคยได้รับเหมือนอย่างนี้ครับได้รับดินสอปากกาแล้วก็อะไรอย่างหลายๆอย่างเกียรติบัตร ผมอยากจะกราบให้พ่อแม่ผู้ปกครองทุกท่านครับเกียรติบัตรที่โรงเรียนกวางตงไอสมาคมนักเรียนเก่าตงมอบกับท่าน โปรดจำไว้นะครับทุกปีมีประโยชน์ ประกาศนียบัตรที่โรงเรียนกวางตงให้กับเราทุกใบ ผมเก็บใส่อัลบั้มไว้ วันที่เราเอาไปให้กับ AFS ทั้งหมด ท่านเห็นท่านบอกว่าโอ้โหประกาศนียบัตรเยอะขนาดนี้ ต้องเรียนดีแน่ต้องเรียนเก่งแน่ผมก็อยากจะบอกกับพ่อแม่ผู้ปกครองทุกท่านนะครับวันนี้โรงเรียนกวางตงสมาคมนักเรียนเก่ากวางตงมอบเกียรติบัตรให้ทุกท่าน โปรดเก็บเอาไว้ให้ดีเก็บไว้ให้กับบุตรหลานของเราในอนาคตผมเชื่อว่าเมื่อเขาโตขึ้นได้ไปเรียนในที่ต่างๆเขาต้องได้ใช้แน่นอนถึงแม้เขาจะไปสมัครงานที่อื่นถ้าเขาบอกว่าจบจากโรงเรียนจีนนะครับท่านไปสมัครงานกับบริษัทของคนจีนหรือของคนไต้หวันผมเชื่อว่าสิทธิพิเศษย่อมเกิดขึ้น วันนี้ นับว่าเป็นโอกาสดีที่สมาคมนักเรียนเก่ากวางตงได้มอบ อุปกรณ์การเรียนให้กับบุตรหลานของสมาชิกวันนี้นะครับผมก็ขอ อำนวยอวยพรให้บุตรหลานของเรานะครับซึ่งเป็นนักเรียนของกวางตงก็ดีเป็นบุตรหลานของสมาชิกก็ดีแล้วก็เป็นบุตรหลานที่เกิดจากโรงเรียนกวางตงก็ดีขอให้มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีพลานามัยสมบูรณ์มีอนาคตที่ ก้าวไกลต่อไปเพื่อเป็นมิ่งขวัญของพ่อแม่ผู้ปกครองทุกคนผมกล่าวอีกทีว่ามอบไว้ความไว้วางใจให้กับโรงเรียนกวางตงของเราแล้วท่านจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนขอกราบขอบคุณครับผม